สวัสดีค่ะพบกับ每日中文词林ภาษาจีนวันละนิดกับนิดนิดาวันอัศวทวีโชค Mahuizhen ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะไม่ว่าจะไปที่ไหนเราก็จะเจอกับเคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ไว้ให้เราสอบถามข้อมูลได้ทั้งนั้นค่ะถ้าเกิดว่าเรานะคะอยากจะพูดถึงเคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์เป็นภาษาจีนเราจะเรียกได้ว่ายังไงบ้างนั้นไปดูกันเลยค่ะ คำว่าเคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์นะคะในภาษาจีนเขาจะเรียกกันว่าฝูอู่ไถฝูอู่ไถ และสำหรับประโยคง่ายๆที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะถ้าเกิดว่าเราอยากจะบอกว่าคุณสามารถสอบถามได้ที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์เราจะสามารถพูดประโยคนี้เป็นภาษาจีนได้ว่า你可以在服务台询问你可以在服务台询问你ก็คือคุณนะคะ可以แปลว่าได้ค่ะ在แปลว่าที่นะคะ服务台ก็คือเคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์นั่นเองค่ะส่วน询问นะคะก็คือสอบถามค่ะรวมกันทั้งประโยคนะคะ你可以在服务台询问คุณสามารถสอบถามได้ที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์นั่นเองค่ะ และสำหรับคราวหน้านะคะภาษาจีนวันละนิดกับนินิดาวันจะมีคำว่าอะไรมาฝากกันอีกนั้นอย่าลืมติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้นิดลาไปก่อนสวัสดีค่ะ再见。